สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ถ้าคุณชอบรถยนต์เหมือนกับพวกเราอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถซีดานหรูที่รวมความล้ำและความมีสไตล์ไว้ในคันเดียว Hyundai Grandeur มาเริ่มกันที่เรื่องดีไซน์ก่อนเลยครับ Hyundai Grandeur รุ่นใหม่นี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคไปอย่างชัดเจนตัวรถดูยาวขึ้น เตี้ยลง และเส้นสายคมชัดมีความโมเดิร์นสุดๆ ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดแบบเต็มแถบที่ลากยาวจากซ้ายไปขวากระจังหน้าทรงกว้าง และเส้นตัวถังที่เฉียบคมทั้งคันเห็นแล้ว รู้เลยว่านี่คือรถที่มีเอกลักษณ์ Hyundai พยายามผลักดันงานออกแบบให้เทียบชั้นกับรถหรูและแกรนเจอร์คันนี้คือหลักฐานชิ้นโต เมื่อเข้ามาภายในบรรยากาศคือหรูหราแบบเต็มขั้นครับวัสดุภายในสัมผัสดีมาก ทั้งหนังวัสดุไม้จริงหรืออลูมิเนียมแล้ว ก็มีแสงไฟตกแต่งรอบคันที่ปรับได้มาพร้อมจอคู่แบบดิจิทัล ที่เชื่อมต่อกันระหว่างหน้าปัดกับหน้าจอกลางขนาดใหญ่ระบบปรับอากาศก็เป็นแบบสัมผัส แถมยังมีเกียร์แบบคริสตัลดูหรูสุดๆ ห้องโดยสารเงียบมากครับ นั่งสบาย โดยเฉพาะเบาะหลัง ที่มีพื้นที่วางขาสุดกว้างนั่งขับก็ดีหรือ นั่งเป็นผู้โดยสารก็สบายไม่แพ้กัน ขุมพลังมีให้เลือกหลายแบบแล้วแต่ตลาดบางที่ก็มีเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร หรือแม้แต่ V6 ขนาด 3.5 ลิตร รวมถึงแบบไฮบริด ด้วยแม้ว่าไม่ได้เน้นความสปอร์ตแต่การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีมาก พวงมาลัยเบาแต่แม่นยำ ช่วงล่างเซ็ตมาเน้นความสบายขับทางไกลสบายใจขับในเมืองก็คล่องตัวถือว่าเป็นรถที่ขับแล้วรู้สึกผ่อนคลาย และพรีเมียมจริง ฮ่าฮ่า มาถึงเรื่องเทคโนโลยีกันบ้าง Hyundai จัดเต็ม ไม่มีกักเลยครับ มีทั้งระบบเสียงจาก Bose ชาร์จไร้สาย Apple CarPlay Android Auto และระบบสแกนนิ้วมือเพื่อสตาร์ทรถด้านความปลอดภัย ก็มาเต็มทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กล้องรอบคัน ระบบเตือนจุดอับสายตาและอื่นๆ อีกเพียบทุกอย่างใช้งานง่าย และไม่ซับซ้อน แล้ว Hyundai Grandeur เหมาะกับใคร ถ้าคุณกำลังมองหารถ ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา แต่ไม่ต้องจ่ายแพงเท่าแบรนด์ยุโรปรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ ทั้งดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีแน่นขับสบาย และมีความพรีเมียมครบเครื่อง ขอบคุณที่รับชมครับ คิดเห็นยังไงกับแกรนเจอร์บอกกันในคอมเมนต์ได้เลยแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ